สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ คลิปนี้เป็นความรักธาตุน้ำ by weekly นะคะ ประจำวันที่ หกถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีน สำหรับวันที่ประจำราศีผู้อ่านจะแนบไว้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตกนะคะ สามารถเข้าชมได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากชาแนลนี้เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจค่ะที่รักสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะว่าการอ่านเป็น General Reading นะคะ ขอให้เข้ามาชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ความรักธาตุน้ำ ทั้งความรักทั่วไปและคนโสดว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Bi weekly นะคะ Eight of Emotion ค่ะ You feel a deep longing for something mean meaningful ค่ะ in your life นะคะ ในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณได้รับการเติมเต็มทางด้านความรู้สึกอะ ความรักความโรแมนติกมากๆ ใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะต้องเลือกนะคะ ใครบางคนมี choice ค่ะ Seven of Emotion เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกค่ะนะคะ คุณคนโสดก็คงจะมี choice มีใครเข้ามาดีลด้วยอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความรักทั่วไปมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะตัดสินใจเลือกนะ อะไรบางอย่างนะ ออกมาบอกว่าเป็น Two of Abundance อ่า Energy ออกมาว่าเป็น choice หมดเลยนะคะสำหรับคุณ อืม น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูซิคะว่าคุณจะเลือกอะไรนะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ฝั่งนี้คุณและฝั่งนี้ใครคนนั้นค่ะ Energy ออกมาเป็น Three of Wands ค่ะ Energy นี้เป็น Energy ของการรอคอยในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร คนที่คุณดีลอยู่ด้วยอาจจะเป็นไปลักษณะที่ว่า อืม ได้พบกันบ้าง ไม่ได้พบกันบ้าง ถ้าทางโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นไปได้ว่า ได้คุยกันบ้าง ไม่ได้คุยกันบ้าง มามาหายหายนะ Energy เหมือนกับออกมาประมาณว่าคุณก็ยังรอคอยการติดต่อจากใครคนนั้นอยู่ ทั้งที่จริงๆแล้วมี choice ค่ะ แต่ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะไปต่อกับคนที่ คนที่คุณรอคอยนะคะ คุณชาวธาตุน้ำ คุณคนโสดในช่วงเวลานี้ เอาจริงๆแล้วคุณก็อาจจะมี choice หรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปพบใครบางคน มีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็มี มีโอกาสจะได้พบเจอใครที่มีความรู้สึกพิเศษระหว่างการเดินทาง มี energy ของการติดต่อสื่อสารทางด้านโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็สถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่ใน energy ที่รอคอยความชัดเจนอะนะคะ เป็นช่วงที่จะต้องตัดสินใจเลือกและรอคอยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อืม เขาก็คิดถึงคุณนะคะ จริงๆแล้วอยากจะติดต่อกลับมาด้วย แต่ในช่วงเวลานี้อาจจะกำลังใช้ความคิด แต่ energy ออกมาแบบนี้นะคะว่าเป็น Ten of Wands แบบเนี้ย energy ของการติดต่อสื่อสาร แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รวดเร็วทันใจค่ะ เขากำลังตัดสินใจคิดอยู่ว่าจะเข้ามาหาคุณในลักษณะไหนนะ คือการเข้ามาของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะ make sure นะคะว่าการกลับมาพูดคุยคราวนี้มันจะต้องมีความคืบหน้า ก่อนหน้านี้ระหว่างคุณกับเขาน่าที่จะมีการยุติความสัมพันธ์ชั่วคราวหมายถึงห่างๆกันไปบ้างนะคะ เอ่อ สำหรับคุณคนโสดอะอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องใช้การสื่อสารมาก เอที่ออกมาว่าแนวโน้มชาวต่างชาติค่อนข้างสูงนะคะ และธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ในช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการสื่อสารทำความเข้าใจให้ดีๆ เพราะ อ่า energy ออกมาบอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พยายามสื่อสารทำความเข้าใจกันค่ะ ส่วนสถานะที่ไม่ชัดเจนเร็วๆนี้น่าที่จะมีความคืบหน้า น่าที่จะได้มีเกณฑ์การได้พูดคุยกันถึงความชัดเจนนะ เพราะใครคนนั้นก็คิดเรื่องราวพวกนี้อยู่ แล้วก็ในใจเขาเน่ะมีคุณนะคะสถานการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ผู้อ่านก็ยังมองว่าเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะ Four of Wands ความคาดหวังของคุณและสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันน่าที่จะมีการกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันค่ะ มีความคืบหน้าแล้วก็เริ่มมี commitment แล้วล่ะ Four of Wands มันเป็น energy ของการความรักความผูกพัน การพร้อมที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัว คุณมีความคาดหวังอย่างนั้นกับใครคนนั้น แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยนะคะ มีความชัดเจนในเรื่อง relationship คุณคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้พบใครบางคนนะ จากการเดินทางไปงานไปอีเวนต์ต่างๆค่ะ แล้วก็สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจน จะเริ่มกลับมามีความชัดเจน มีการกลับมาพูดคุยกันมากขึ้น เพราะจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีใจให้กันนะคะ สวยค่ะ Queen of Wands มีความมั่นคงอยู่ในนี้ มีความซีเรียสในความสัมพันธ์อยู่ในนี้ แต่ทีนี้เนี่ย Energy ของ Queen of Wands ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้มั่นใจตัวเขาก่อนเขาถึงจะลงมือทำ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เขา กว่าที่เขาจะตัดสินใจกลับมาพูดคุยหรือว่าในเรื่องของความชัดเจนเนี่ย คงต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่กลับมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังนะ มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่คุณทั้งสองคนพอใจนะคะ คุณคนโสดคุณก็คงจะได้พบใครบางคนที่มีฐานะมั่นคงค่ะ แล้วก็ซีเรียสในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ อืม เขาอาจจะเป็นฝ่าย control ควบคุมสถานการณ์ หมายถึงว่าเหมือนกับเขามีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ สถานะที่ไม่ชัดเจนแน่นอนความชัดเจนมีค่ะ เพราะเหมือนกับเขาเลือกแล้วนะ เขาตัดสินใจเลือกคุณนะคะ อืม บทสรุปออกมาบอกว่านะคะ น่าที่มีการจบสิ้นการรอคอย จบสิ้นความอึดอัดคับข้องใจสักทีนะ ในช่วงเวลานี้จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีค่ะ สำหรับคุณคนโสดก็เช่นเดียวกันนะคะ ความเหงาคงจะผ่านพ้นไปสักทีค่ะ จะมีความรักเข้ามาทักทาย สถานะที่ไม่ชัดเจนก็คงจะต้องยุติความอึดอัดนั้นลงแล้วค่ะ จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามานะ อืม Energy ของเขาในเวลานี้บทสรุปออกมาว่าเขาค่อนข้างเครียด เครียดเพราะอะไรคะ เขากลัวค่ะ เขากลัวว่าคุณจะตัดเขาออกจากชีวิตนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับมา เขาเป็นคนย้ำคิดย้ำทำจริงๆค่ะ แล้วก็มีความกลัว มีความระแวงเกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะมีอดีต เกี่ยวกับความรักที่ทำให้เขาเจ็บปวด แล้วก็กลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ในใจเขาก็มีคุณแล้วเขาก็ชอบคุณมาก กลัวความผิดผิดหวัง กลัวความเสียใจ แล้วก็กลัวว่าคุณจะตัดเขาออกด้วยนะ อืม แต่ energy ออกมาว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอนะคะ เพราะคุณก็เห็นว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้เช่นเดียวกันนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ Energy ออกมาบอกนะคะ เป็น Energy ของ Soulmate เลย คุณคนโสดจะได้พบ Soulmate คนที่ถูกใจ สถานะไม่ชัดเจน จะจบความไม่ชัดเจนนั้นลง แล้วก็เริ่มต้นคบหากันอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ความกังวลต่างๆ มันจะจบสิ้นลงแล้ว เพราะในท้ายที่สุดน่ะนะคะ ตัวเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คุณทั้งสองคนน่ะมอบความรักให้กันในลักษณะที่เท่าเทียมกันนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาพูดคุยกันค่ะ คงจะใช้คำพูดกันเยอะเลยแหละนะคะ แล้วก็ Two of Swords ออกมาบอกว่านะคะ ในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจนะสำหรับใครคนนั้นและตัวคุณนะ การกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจอีกครั้ง ขอให้ตัดสินใจนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่า ต้องเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกค่ะ สถานการณ์ความเครียด ช้อยส์ การตัดสินใจอะไรพวกนี้มันจะจบสิ้นลง ส่วนคนโสดนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ว่าได้พบคนถูกใจอย่างรวดเร็วค่ะ นะคะ มี ช้อยส์ เข้ามาแล้วก็ตัดสินใจเลือกได้ว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ สถานะที่ไม่ชัดเจนจะจบความไม่ชัดเจนลงค่ะ จะเริ่มต้นมีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ Energy เนี่ยเป็นชาวต่างชาติสูงอยู่พอสมควรค่ะ เดี๋ยวเรามาดู outcome บทสรุปพร้อมคำแนะนำค่ะ ขอทราบ outcome ค่ะ ออกมาสองครั้งนะคะ แทบไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ Energy ของ Soulmate นะคะ ในท้ายที่สุดความรักครั้งนี้จะลงตัวนะคะ ใช้เวลาสักหน่อยค่อยพูดค่อยจา อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ จะเป็นช่วงของการเติมเต็มทางด้านอารมณ์ความรู้สึกความรัก การตัดสินใจเลือก การจบสิ้นการรอคอยนะ การจบสิ้นความไม่ชัดเจนจะมีความชัดเจน คนโสดจะได้แฟนได้คู่ที่ถูกใจค่ะ ความรักทั่วไปก็แฮปปี้นะคะ ขอทราบบทสรุปค่ะ บทสรุปมันจะมี commitment เกิดขึ้นระหว่างคุณกับใครคนนั้นที่คุณดิวอยู่ค่ะ เขาจะมีความชัดเจนให้กับคุณ มองเห็นหนทางข้างหน้า แล้วก็พร้อมที่จะฟันฝ่าไปด้วยกัน คนโสดมีใครบางคนที่ขยันทำมาหากินเข้ามาในชีวิตล่ะ ฐานะมั่นคง แล้วก็มีความหนักแน่นนะ มีความจริงจังจริงใจ มี commitment ค่ะ อยากที่จะคบคุณนะคะ ไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยก็ว่าได้นะคะ สวยค่ะ Judgment ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะมีการ renovate ความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นค่ะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ การกลับมาคืนดี กลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แล้วก็จบลงด้วย commitment ที่สวยงามนะคะ Energy เนี่ยชาวต่างชาติสูงพอสมควร พบกันทางโซเชียลมีเดียได้สำหรับคนโสด สถานะที่ไม่ชัดเจนจบลงค่ะ มีความชัดเจนนะ แล้วก็ความรักนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ จัดว่าสวยมากๆ ผู้อ่านยิ้มแก้มปริให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาขอ Message from Angel กันหน่อยค่ะ ขอ Message from Angel หน่อยนะคะ สำหรับธาตุน้ำ มีอะไรอยากจะบอกอยากจะแนะนำนะคะ สวยค่ะ Admit your true feeling to yourself. Be honest with yourself. Only you know what it is that you truly desire. มีแต่คุณ ขอโทษค่ะ มีแต่เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าในหัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณในเวลานี้เป็นยังไง และคุณต้องการอะไร คุณสามารถที่จะฟังความรู้สึกหัวใจของตัวคุณเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องฝืนนะคะ เพราะใครคนนั้นเนี่ยเขาก็มีคุณอยู่ในใจค่ะ อย่าเพิ่งคิดมากหรือน้อยใจไปนะคะ มี energy ของความน้อยใจเล็กๆ คุณคนโสดคุณจะต้องถามความรู้สึกให้ดีว่าใครกันแน่นะที่เข้ามาในเวลานี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะ Flower power ค่ะ Spend time with flower and flower essence นะคะ to to increase your personal healing power ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดมีความรู้สึก เอ่อ กังวลเข้ามามาก ลองใช้เวลาค่ะ take time take break ดูนะคะ ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่รู้สึกว่าทำให้หัวใจมันชุ่มชื้นน่ะ อาจจะเป็นในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านหรืออะไรก็ได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้ออกเดทไปท่องเที่ยว ไปชมวิวนะคะ ไปในที่ที่โรแมนติกประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนมีคู่นะ ความรักทั่วไปที่มีคู่นะคะ จะกลับมาเติมเต็มความรู้สึกกันด้วยการท่องเที่ยวนะคะ Spiritual Teacher ค่ะ อ่า ประสบการณ์ความรักต่างๆที่ผ่านมานะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ขอให้คุณนะคะ เก็บสิ่งนั้นไว้เป็นบทเรียน ให้ได้เรียนรู้นะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปสำหรับคุณคนโสดนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นอย่างใจคุณ แล้วก็สำหรับคนมีคู่นะ ก็ขอให้ใช้ประสบการณ์ในการที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็คีปความสัมพันธ์นั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ผู้อ่านขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ